สวัสดีครับ วันนี้มีแพะท้องสองตัวมานำเสนอครับ ท้องใกล้คลอดนะครับ ท้องใกล้คลอด นะครับ ดูนะครับ นี่ ทรงได้หมดนะครับ แพะ หน้าอกแน่นๆนะครับ แพะท้องใกล้คลอดแล้วนะครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่อีกตัวหนึ่ง แม่น่าไซส์หกสิบบวก นี่ ตอนนี้มีตำหนิแค่หูนะครับ หูฉีก นี่ท้องเอ็นๆเลย ท้องใหญ่ๆเลย ท้องใหญ่ๆเลยนะครับ แม่นี้ ดูชัดๆนะครับ ดูชัดๆเลย แพะสวยนะครับ สวยมากใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้จะได้หนานะครับเตี้ยตันนะครับ สวยนะครับผม โอเคครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับสวัสดีครับ